สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูหมิวค่ะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วยวันแม่แห่งชาติ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
คนคนนี้ที่มีความหมายยิ่งใหญ่ที่รักหมดเต็มหัวใจให้ฉันตลอดเวลา คนคนนี้อบรมสิ่งดีล้ำค่าสั่งสอนด้วยใจเมตตาความรักไม่เคยน้อยไป แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่มีให้เต็มล้นใจจึงทดแทนค่าสิ่งนั้น จากกี่วัน กี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้รู้ว่านานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำนม แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉัน ไว้วัน แรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ที่มีให้เต็มล้นใจ จึงทดแทนค่าสิ่งนั้น จะกี่วัน กี่เดือนกี่ปีพ้นผ่าน ให้รู้นานเท่านาน ไม่คิดลืมค่าน้ำนม
วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง สัญลักษณ์ประจำวันแม่คือดอกมะลินะคะเด็กๆ ซึ่งมีสีขาวบริสุทธิ์ กลิ่นหอม อีกทั้งยังออกดอกได้ตลอดทั้งปี เปรียบเสมือนกับความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูก ไม่มีวันเสื่อมคลาย กิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันแม่แห่งชาติ ได้แก่ การประดับธงชาติตามอาคารบ้านเรือน การทำบุญตักบาตร การบำเพ็ญประโยชน์ และการจัดนิทรรศการ รวมถึงการแสดงความรักความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ เป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน คอยช่วยเหลือทำงานบ้าน แบ่งเบาภาระต่างๆที่เราพอจะช่วยได้ สุดท้าย เด็กๆอย่าลืมกราบแม่ในวันแม่นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไประบายสีการ์ดวันแม่กันนะคะ ระบายสีการ์ดให้สวยงาม แล้วตัดตามรอยที่กำหนด จากนั้นให้เด็กๆพับตามรอยประ แล้วนำไปมอบให้คุณแม่ในวันแม่กันนะคะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ